อิสราเอลเจอศึกหนักแน่ ฮิซบุลเลาะห์เปิดศึกรอบใหม่ ระดมพลนับแสนโจมตี วันที่ 6 สิงหาคม 2568 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์วังชากร bigwar ผ่าโลก อัปเดตสถานการณ์ล่าสุดในตะวันออกกลางกันนะคะ เลบานอนเป็นเป้าหมายหนึ่งที่อิสราเอลต้องการจะยึดครองพื้นที่ และมีอิทธิพลควบคุมอย่างเบ็ดเสร็จ ภายใต้การสนับสนุนของสหรัฐกดดันให้รัฐบาลเลบานอนปลดอาวุธฮิซบุลเลาะห์เมื่อวานนี้ภายใต้ความกดดันของสหรัฐ คณะรัฐมนตรีเลบานอนได้จัดประชุมเรื่องปลดอาวุธฮิซบุลเลาะห์ระหว่างการประชุมมีประชาชนจำนวนมากจัดขบวนรถจักรยานยนต์เคลื่อนไหวหน้าสภา ประกาศสนับสนุนฮิซบุลเลาะห์ฮิซบุลเลาะห์ซึ่งเป็นองค์กรทางการเมืองที่ถูกกฎหมายนะคะ และได้รับอนุญาตให้มีกองกำลังติดอาวุธ มีพรรคการเมืองร่วมรัฐบาล และได้รับการเลือกตั้งท้องถิ่นแบบถล่มทลาย มีเหลือให้รัฐบาลแค่เก้าอี้เดียว นอกนั้นฮิซบุลเลาะห์และพันธมิตรกวาดเรียบ ในที่สุดการประชุมผลก็ออกมาว่าให้เลื่อนกำหนดการวางอาวุธและปลดอาวุธไปถึงสิ้นปีนี้ สถานการณ์ก็เลยคลี่คลาย แต่เรื่องมันยังไม่จบอยู่แล้ว เพราะเท่ากับว่าคณะรัฐมนตรีรัฐบาลเลบานอนยอมรับข้อเรียกร้องที่สหรัฐและฝั่งตะวันตกโดยเฉพาะฝรั่งเศสและอิสราเอลเรียกร้องให้ปลดอาวุธฮิซบุลเลาะห์ที่ไม่กล้าทำเลยก็เพราะว่ากระแสความนิยมฮิซบุลเลาะห์มากขึ้นกว่าเก่า เมื่อก่อนนี้มีคนจำนวนมากโทษว่าที่เลบานอนถูกอิสราเอลโจมตีเพราะฮิซบุลเลาะห์ไปยุ่งกับเขา แต่วันนี้ฮิซบุลเลาะห์ก็ยอมตามข้อเรียกร้องของรัฐบาลเลบานอน ปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงที่เซ็นกันทุกฝ่าย ปรากฏว่าอิสราเอลละเมิดข้อตกลงตั้งแต่วันแรกจนถึงทุกวันนี้ กระแสการยอมรับฮิซบุลเลาะห์จึงขยายวงมากขึ้น ดูจากการเลือกตั้งท้องถิ่นก็รู้ เชคนาอิม กัสเซม แห่งกลุ่มฮิซบุลเลาะห์เขาเป็นเลขาธิการนะคะ ยืนยันการยึดมั่นตามข้อตกลงหยุดยิงอย่างเต็มตัว แต่อิสราเอลนั้นละเมิดข้อตกลงซ้ำแล้วซ้ำเล่า ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้หลายพันครั้ง เห็นรายงานประมาณว่า 4,000 กว่าครั้งเข้าไปละ เตือนภัยการแทรกแซงจากต่างชาติ ว่าคือภัยคุกคามต่อเสถียรภาพของเลบานอน เชคกัสเซมกล่าวว่าอิสราเอลเสียใจที่ลงนามข้อตกลง เพราะว่า ตามข้อตกลงนั้นมันชัดเจนว่าอนุญาตให้กลุ่มฮิซบุลเลาะห์รักษาอำนาจทางการทหารในเลบานอนไว้ได้ และเชคกาเซมยังกล่าวอีกว่า นี่เป็นเหตุผลที่อิสราเอลยืนยันไม่ยอมปฏิบัติตามข้อตกลง ที่จริงก็ลงนามแล้ว แต่ในภาคปฏิบัติอ้างว่าฮิซบุลเลาะห์ติดอาวุธอยู่ไม่ยอมวางอาวุธ เลยไม่ยอมหยุดที่จะโจมตีเลบานอน 8 เดือนเชียวนะคะ ใครก็ทำอะไรไม่ได้ รัฐบาลเลบานอนก็ได้แต่โวยวาย ตอนนี้ให้สหรัฐมากดดันอีกแรง แล้วมันก็มีโอกาสทำให้เกิดความแตกสามัคคีภายใน เชคกาเซมบอกว่าปัญหาของเลบานอนคือการแทรกแซงของอิสราเอล การคุกคามประชาชนเลบานอน ไม่ใช่การที่ฮิซบุลเลาะห์มีอาวุธ มันไม่ได้ขึ้นแต่ว่าฮิซบุลเลาะห์มีกองกำลังอาวุธหรือไม่ ปัญหาของเลบานอนคือต่างชาติแทรกแซงคุกคามทำร้ายประชาชนเลบานอน ก็คืออิสราเอลชัดเจน 8 เดือนเต็มๆ ผู้นำฮิซบุลเลาะห์เน้นย้ำว่าสหรัฐได้นำข้อเรียกร้องที่ออกแบบมาทำให้ประชาชนเลบานอนโดยรวมอ่อนแอลง ข้อเรียกร้องทั้งหลายที่สหรัฐเสนอมานี้เป็นผลประโยชน์ของอิสราเอลฝ่ายเดียว เขายังกล่าวต่อไปอีกว่าสหรัฐร่วมกับประเทศอาหรับหลายประเทศได้ทำให้เลบานอนเหนื่อยล้า โดยเฉพาะการปฏิบัติตามคำสั่งของสหรัฐและการที่จะปลดอาวุธของฮิซบุลเลาะห์มันไม่ได้สามารถหยุดยั้งการรุกรานของอิสราเอลได้เลย เพราะอิสราเอลพูดชัดเจนค่ะ ว่าเขาไม่ได้ต้องการยึดแค่ปาเลสไตน์แต่ต้องการเลบานอนและซีเรียด้วย เพื่อสถาปนา The Greater Israel ผู้นำฮิซบุลเลาะห์เน้นย้ำอีกว่าการฟื้นฟูเลบานอนและเสถียรภาพที่ยั่งยืนยังขึ้นอยู่กับองค์ประกอบหลัก 3 ประการด้วยกันคือ การมีส่วนร่วมและความร่วมมืออย่างกว้างขวางของทุกฝ่าย การกำหนดลำดับความสำคัญภายในกรอบความสามัคคีระดับชาติ นั่นคือลำดับที่ถูกว่าปัญหาหลักคืออะไร ปัญหารองคืออะไร และการไม่ยอมจำนนต่อการปกครองจากภายนอก ไม่ว่าจะอ้างสาเหตุใดก็ตาม อดีตเลขาธิการฮิซบุลเลาะห์เคยพูดนะคะไซเยดนัสซัน นัสรุลเลาะห์เขาเคยบอกว่าราคาของการยอมจำนนนั้นแพงกว่าการต่อสู้ ตอนนี้แค่เซิร์ฟก็เห็นแล้วว่าประชาชนพื้นที่ดินถูกยึดถูกคุกคาม ประชาชนถูกทำลายชีวิต สุดท้ายก็ทำอะไรฝ่ายรุกรานไม่ได้ เพราะมีท่าทีที่ยอมจำนน ได้คืบเอาศอก ได้หนึ่งเอา10 ชิคนาอิมกาเซมยังเน้นย้ำว่าอิสราเอลจะล่มสลายหากเปิดฉากรุกรานทางทหารเต็มรูปแบบครั้งใหม่ต่อเลบานอน ในสถานการณ์เช่นนั้น ทั้งกลุ่มต่อต้าน ทั้งกองทัพ และประชาชนเลบานอน จะปกป้องประเทศอย่างเต็มขั้น ขีปนาวุธจะถล่มใส่อิสราเอล และความมั่นคงชายแดนทั้งหมดของอิสราเอลที่พยายามสร้างมาตลอด 8 เดือนนั้นจะพังทลายลงภายในเวลาเพียงชั่วโมงเดียว นี่เป็นคำมั่นไม่ใช่คำขู่ เชคนาอิมกาเซมลั่นวาจาค่ะ และชาวฮิซบุลลอฮ์ขอให้พร้อมเผชิญศึกครั้งใหญ่ที่กำลังจะมาถึง บทปราศัยครั้งล่าสุดของเลขาธิการฮิซบุลลอฮ์ดุเดือดทีเดียวค่ะ เขาย้ำจุดยืนของฮิซบุลลอฮ์ไม่วางอาวุธ และเตรียมพร้อมโจมตีอิสราเอลทันที หากเปิดฉากการรบครั้งใหม่ คำปราศัยนี้เกิดขึ้นหลังจากที่เนทันยาฮูประกาศจะใช้กำลังทหารยึดปาเลสไตน์ทั้งหมดอย่างสมบูรณ์ และพูดตลอดเวลาว่าปาเลสไตน์แล้วยังไม่จบ คิวต่อไปจะเป็นเลบานอนและซีเรีย เขากล้าประกาศนะคะเนทันยาฮูว่าแต่ตัวเลขกำลังรบของฮิซบุลลอฮ์จริงๆแล้วมีใครรู้จริงๆตัวเลขที่เป็นทางการ 100% น่ะไม่มีใครรู้แม้แต่รัฐบาลของเลบานอน ที่ลงทะเบียนต่อทางการเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้น ซึ่งจะไม่รวมนักรบอิสระที่อยู่ตามชายขอบหรืออยู่ในประเทศเพื่อนบ้านอย่างอิรักและซีเรีย เพราะมีกองกำลังติดอาวุธที่เป็นเครือข่ายฮิซบุลลอฮ์อยู่ เลขาธิการคนเก่านะคะไซยิดนัสรุลลอฮ์เคยประกาศไว้ว่าฮิซบุลลอฮ์มีกำลังพลสามารถรบได้อยู่ 100,000 นาย แต่ศูนย์ศึกษายุทธศาสตร์และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของสหรัฐนะ CSIS หรือ CSIS จากสหรัฐเนี่ยเขาประเมินว่าฮิซบุลลอฮ์น่าจะมีนักสู้ประจำการที่เขาเรียกว่า Active Fighter ที่รบทันทีได้เนี่ยราว 30,000 คน แล้วก็มีกองกำลังสำรองประมาณ 20,000 คน รายงานอื่นๆจาก AJC Fact Sheet ระบุว่าฮิซบุลลอฮ์มีกำลังพลประมาณ 45,000 ซึ่งตัวเลขนี้เป็นนักรบจริง มีหน่วยยอดเยี่ยมชุดรัฐวัน เป็นหน่วยรบพิเศษนะคะ มีจำนวนราว 2,500 นาย และรวมทั้งสิ้นอาจจะไม่เกิน 50,000 คน จากการประเมินการต่อสู้ของ ทีมที่เลขาธิการคนเก่ายังอยู่นะคะ ตอนที่รบกับอิสราเอลหนักๆก่อนหยุดยิง จะเห็นว่าฮิซบุลลอฮ์สามารถเปิดพื้นที่การสู้รบยาวเลยนะคะ ตลอดชายแดนที่ติดกับอิสราเอลทั้งหมด และยังเอื้อมลึกไปในพื้นที่ในซีเรียและอิรักได้ด้วย ตอนนั้น ก็โจมตีฐานทัพอากาศ ฐานทัพของสหรัฐทั้งในซีเรียและอิรักแบบรัวๆ ไปพร้อมๆกับการต่อสู้ในชายแดนระหว่างฮิซบุลเลาะห์กับอิสราเอล ดังนั้นกำลังพลถึงแสนนั้นมีความเป็นไปได้ค่ะ ขนาดฮามาสนายพลสำรองยังยืนยันว่าจาก 40,000 ตอนนี้เป็น 100,000 ไม่ต้องพูดถึงฮิซบุลเลาะห์ 8 เดือนเท่ากับพักรบได้พักฟื้นได้ตั้งสติ ดูเหมือนหยุดไป อันนี้เขาปฏิเสธเรื่องการหยุดการยกเลิก การปลดอาวุธ นั่นคือจุดยืนยังเหมือนเดิม เพียงแต่ยอมเงียบเพื่อปล่อยให้ประเทศและประชาชนเลบานอนได้รับบทเรียนโดยตรง วันนี้ตาสว่างกันหมด ต่อให้ยอมจำนนอิสราเอลก็ไม่หยุด วันนี้ผู้ตั้งถิ่นฐานอิสราเอลยังไม่กล้ากลับเข้าพื้นที่ตอนเหนือนะคะ ในพื้นที่สู้รบระหว่างฮิซบุลเลาะห์กับอิสราเอลในอดีต 8 เดือนก่อน คนอิสราเอลยังหวั่นกลัวต่อการสู้รบกับกลุ่มฮิซบุลเลาะห์ไม่จาง อิสราเอลเปิดฉากบุกครั้งใหม่ จะได้เจอของหนักแน่นอน เพื่อสนับสนุนให้สถาบันทิศทางไทย ได้มีโอกาสทำงานรับใช้ประเทศชาติอย่างต่อเนื่อง และมีประสิทธิภาพนะคะ ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธา สนับสนุนงานของเรา บริจาคตรงเข้าบัญชี สมาคมสถาบันทิศทางไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ หมายเลขบัญชี 302 298 9848 ค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงล่วงหน้ามาณโอกาสนี้ค่ะ